ครับ
เดี๋ยวลงในเฟซเลย
เรื่องการขับขี่ปลอดภัยคือหนึ่งสติต้องมาก่อนครับผม ตรงไหนที่เราดูว่ามันไม่ปลอดภัยหรือว่าเป็นจุดเสี่ยงหรือมุมเสี่ยง ก็ ถ้าไม่มั่นใจก็ ลงไปดูก่อนหรือว่า ดูกวาดตาให้มันกว้างๆครับ ก็ ขับโดยแบบไม่ประมาท ไม่ซิ่ง ครับผมแล้วก็ เปิดตามองไกล สายขวา หูตา ก็ มองให้มันแบบเปิดมุมกว้างไว้ครับตรงไหนดูว่าที่มุมอับเราก็พยายามชะลอคันเร่งหน่อย เหมือนการเดินหน้าหรือการถอยเช่นตัวอย่างถ้าเกิดว่าอยู่ในที่ คิดว่าเสี่ยงหน่อยหรือว่าแคบหน่อยถ้าการถอยไม่มั่นใจก็ เราต้องลงมาดูที่ท้ายก่อนครับว่ามีอะไรกีดขวางไหม หรือลงกระจกซ้ายขวาเผื่อ จะไปชนจะไปเฉี่ยวอาจจะมีใครแบบตะโกนมาเราก็ได้ยินเสียงนั้น ครับมันก็บางทีก็อยู่ที่จิตสำนึกของคนเราด้วยครับ ความปลอดภัยมันไม่ได้ สอนให้ทุกคน ได้ขับดีทุกอย่างหรอกครับ แต่ จริงๆแล้วคืออยู่ที่จิตสำนึกครับผม ไม่มีอะไรครับแค่นี้ครับ